พลังแห่งความเกเรกับพลังเหลี่ยมใครจะชนะ อ้าว
เอาตายแล้วเหรอ อุ้ยกระเด็นโอ้โหกระเด็นไกลจัดโอ้โหกระเด็นไกลจัด
<laughs> โอเคก็สวัสดีวัยรุ่น all star วัยรุ่น Blox Fruits ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้พี่ก็จะมา เฮ้ย ทำไมเจเจเป็นตัวอย่างเงี้ย
น่ารักปะล่ะ
<laughs> อะไรวะเนี่ย โอเค วันนี้พี่ก็จะมา pvp กับเสี่ยเจนะครับผมและด้วยความน่ารักของเสี่ยเจ พี่คิดว่าพี่ต้องไปเติมพลังเกเรสักแป๊บหนึ่งนะครับผม มาพี่ได้พลังแห่งความเกเรแล้วเสี่ยเจมึงเตรียมเจอเลยไม่พี่มาแล้วพี่มีพลังเกเรแล้วโถดูแค่นี้ก็รู้นะฮะโอ้ อากาศมันหนาวจะหนาวแค่ไหนเราก็จะไม่ยอมใส่เสื้อเพราะเราใจเกเร และในระหว่างที่เรากำลังรอเสี่ยเจอยู่นั้น เราก็เก็บความเกเรไม่ไหวเราจึงต้องมาจัดการเจ้าตัวนี้ เอ้าหายไปไหนวะ
มาแล้ว
อ๋อพี่ปรับกราฟิกก่อน โอเคพี่พร้อมแล้วเสี่ยเจมาเลยมาเลยมาเลย พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
สามสองไป นี่แน่ยิงไปก่อนหนึ่งทีฮึบปึ๊บดูดเข้ามาดูดเข้ามาดูดเข้ามาแทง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  ตีเข้าไปอีก ยิงเข้าไป เฮ้ย เสี่ยเจมันพิ้วจังวะ อุ้ยอุ้ยเอาเรื่องจัด เขามีพิษอยู่นะเราต้องระวังนะฮะ เราต้องระวังนะครับผม อยู่ไหนวะ โอ้ยโอ้ยติดพิษโอ้ กูยังไม่เจ๊เจไม่ทำอะไรกูเลยกูเลื่อนรถละ อ้าวดูดโดนไหมเนี่ย
อยู่โดนดิพี่
เอ้า นึกว่าดูดไม่โดน เอ้าเอ้าอะไรกูติดพิษ อันน่าเขาจะปล่อยหมอกพิษใส่เราทุกคน เขาวางยาเขาวางยาใส่เรานะ จะปะตะปะตา โอ้ย ไอ้มึงจะตายเฉยเลยวะ อะไรวะเนี่ย โอ้โอ้โอ้ โอ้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 ติดพิษโอ้
เอาไปอยู่ข้างบนโอ้ น้ำมืดน้ำมืดไปดิน้ำมืดไปดิ
เฮ้ยวันนี้เสียเจเขามาตึงว่ะเขาจะฆ่าพี่แล้วว่ะทุกคน เฮ้ยเขาเลือดเต็มว่ะเย็ดเจ้ ยังไงดีวะเนี่ยยังไงดีวะเนี่ย เราต้องจุกหลบไปก่อน เฮ้ยจะไม่เลือดเหลือสี่ร้อยว่ะทุกคน ไม่ไม่เรายังหลบได้อยู่เรายังหลบได้อยู่เรายังหลบได้อยู่ เฮ้ยไม่ไม่ไม่เขามีพิษนะเขามีพิษนะทุกคน มีเฮ้ยไอ้เหี้ยติดพิษเอ้าตาย
อ้าวเรียบร้อย
เตโก้
กลายเป็นโกโก้ครัน
มันต้องเจอดาบเล่มนี้ มาเสียเจพี่พร้อมแล้วเดี๋ยวพี่ไปรอเลย มาพลังเกเรพี่พร้อมแล้วพร้อมยัง
พร้อมเปล่า
สามสองไป อ๋อ skill เป็นอย่างนี้นี่เอง
โอ้ยโอ้ยอะไรอ่ะ โอ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยแบกจัด โคตรแบก
อ้าว
อ้าวตายแล้วเหรอ
<laughs> อะไรวะเนี่ย
ผมนี่งงเลยครับผมโดนอะไรก็ไม่รู้นะแตกเลย
<laughs>
แม่งแบบมันแบบเหมือนมันโดนขัดเยอะอะ
นั่นแหละความเกรียนของผลผลเงา ตอนนี้ก็เสมอหนึ่งหนึ่งแล้วนะครับทุกคนสามสองเริ่ม จุ้ยเขาใช้เล่นโงคูทุกคนเขาเขามีแต่แบบ burn burn นะสาย burn นะเสียเจสาย burn นะ
เฮ้ย
เอ้าเลย
ที่อะไรดำๆเต็มตัวพี่ไปหมดเลยผมงงจัดเลย
เงาไง
ผมมองไม่เห็นผมไม่เห็นตัวพี่อ่ะ งงจัด
ก็พี่เป็นเงาอ่ะเสียเจ
เจเจ กลุ่มเงาครับผมกลุ่มเงา เฮ้ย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  เฮ้ยโดนโยรู้ ไม่โดนหมัดที่อะไร ไม่นะผมจะไปแล้วผมใกล้จะถึงจุดจบแล้วผมต้องกางแอเรีย อุ้ยกระเด็นโอ้โหกระเด็นไกลจัดโอ้โหกระเด็นไกลจัด
<laughs>
เฮียกระเด็นโคตรไกล
เรียกอ้อมอ้อมไปดัก <laughs> นี่แหละครับน้องๆพลังแห่งความเกเรครับผมอ่าเป็นความเกเรที่เล่าร้อนซะด้วยดูสิ อ่าโชว์จักรแล้ข่าวจัวไปหนึ่งหน่อย รอเท่เสียจริงเชียว สามสองมา ไป
โอ้โอ้โอ้จะบินก็ไม่ได้โอเค combo เกียนจะจัด
เฮ้ยไอ้เหี้ยยิงไม่โดนได้ไงวะน่ะ เฮ้ยเอ้ยจะปะจะปะจ้า นี่ยี่ยี่ อ้าว
อ้าว พี่ฟันดักทางเหรอโคตรแม่น